วันนี้นะคะเราจะบอกวิธีนะคะการเช็คเกจวัดระดับน้ำแก๊สนะคะ เสียหรือไม่นะคะ เช็คยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เกจตัวนี้นะคะ เราสามารถเช็คได้โดยการนะคะเปิดวาล์วถังนะคะ กด safety ลงไป1ครั้งนะคะ เรากดลงไปนะคะจะเห็นว่าเข็มมันกระดิกแล้วนะคะ อันนี้คือเข็มกระดิกนี่คือมันใช้งานได้ แล้ววิธีอีก test อีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อใช้ได้จริงไหมนะคะ ก็คือเอามือนะคะ อุดไว้แบบนี้นะคะ ให้แน่นๆ แล้วกด safety นะคะ จะเห็นว่าเกจขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าระดับน้ำแก๊สเต็มถังนะคะ เป็นสีเขียวเห็นไหมคะ ขีดสีเขียวคือแก๊สเนี่ยมีปริมาณที่เต็มถังอยู่นะคะวิธีการเช็คนะคะ แล้ว เรานะคะจะ test อีกตัวหนึ่งให้ดูนะคะตัวนี้นะคะ เปิดวาล์วถังกด safety เนี่ย อันนี้นะคะเห็นว่ากด safety เกจไม่ขึ้นเลยนะคะ ไม่กระดิกเลยเราก็ test อีกนะคะ กด safety เข้าไปเหมือนเดิม จะเห็นว่าเกจไม่ขึ้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวนี้เกจวัดเสียแน่นอนนะคะ ไม่สามารถ บอกได้ว่า มันมีเหลือเท่าไหร่ โอเคนะคะ ลองไปทำกันดูง่ายๆเท่านี้เองนะคะ สวัสดีค่ะ